หัวเรือ แปดสิบห้า เซนทรงภาคกลางขึ้นได้สุดยอดมากครับ ไปชมกันนะครับผม สวยงามพระรามแปดครับ จุฬาสีชมพูเป็นเหตุสังเกตได้กำลังเล่นลมอยู่ครับลมแรงครับข้างบน ใกล้ดวงอาทิตย์เลยครับ สายไปก็สายมาสายเร็วครับจุฬาทรงภาคกลางสายเร็วแปดสิบห้าเซนครับ แปดสิบห้าเซนครับ อ่ะขึ้นและเล่นลมครับตอนนี้ สวยงามสวยงามแปดสิบห้าเซนสวยงามสายเร็ว หัวเรือเป็นเหตุสังเกตได้สีชมพูครับ ดูครับดูดูที่เขาจะถึงไหนดูเขาจะลงถึงไหนไม่ถึง ไม่ถึงเขามุดขึ้นไปได้อีก ปล่อยที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ เล่นลมดีครับผม เร้าใจครับ ลมหมดแล้วระวังลงสายไกว ป๊าบ ลมหมดแล้วครับลมหมดแล้วครับวางกล้องก่อนดีกว่า ลมเริ่มอ่อนแล้วลมเริ่มอ่อนเอาลงมารับลม ฟืด เราไม่เล่นไส้มันเลยเอ้าลมช่วย ลมช่วยลมช่วย สวยงามสวยงามแปดสิบห้าเซนสายเร็วสีชมพูเป็นเหตุสังเกตได้ จุฬาหัวเรือสีชมพูเป็นเหตุสังเกตได้ แหลมแตกแตกแตกถึงดินไหมถึงดินไม่แลดิเอาไม่ถึงหมุดขึ้นแล้ว แล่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 โอ้จะเล่นลมจัดร้อย นั่นนั่นนั่นไม่ใช่มาน้อย พลานไปเรียบด มันอ้อรอครับดูที่มันจะลงถึงพื้นไม่ลงไม่ลง ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลง ลมโหม เล่นลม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 มุดขึ้นไปมุดขึ้นไป เอาสายเข้าไปเอาสายเข้าไปเอาโยกซ้ายโยกขวาสายเข้าไปสายเข้าไปครับจุฬาที่จะประเดี๋ยวสังเกตได้สู้ลมอยู่ครับตอนนี้ ดูที่มันจะลงไหมลงไหมลงไหมไม่ลงไม่ถึงต้องไม่ถึงพื้นต้องไม่ถึงพื้นอ้าวขึ้นได้ขึ้นได้ ปึ๊บ อ่ะพอสังเกตสวยงามมาก จุฬาทรงภาคกลางครับสีชมพูเป็นเหตุสังเกตได้ครับกำลังเล่นลมครับ แปดสิบห้าเซนครับผม ดีกว่าจะเอาขึ้นนี่ต้องปล่อยสายยาวๆครับเพราะวงสวิงมันกว้างมาก ให้มันขึ้นไปลอยบนฟ้าได้มันก็จะเล่น ครับไม่หล่นแล้วครับมั่นใจแล้วทิ้งมาชั่วโมงกว่าแล้ว มันเที่ยวควันไปควันมาเล่นไปเล่นมาแถกซ้ายแถกขวาขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยครับผม ถ้าคนไม่มี ทักษะในการเล่นว่าวจุฬาก็น่าจะ <laughs> ค่อนข้างที่จะเอาขึ้นยากต้องลมต้องแรงด้วยครับ ไม่เหมือนจุฬาทรงภาคใต้ดึงปีกคอขึ้นง่ายกว่า แล้วก็ไม่ค่อยอ้อร้อเท่าไหร่ ตรงดวงอาทิตย์แล้วครับตรงดวงอาทิตย์แล้วครับ ตรงดวงอาทิตย์ครับเอาแถกมาซ้ายครับแถกมาซ้ายครับเหมือนปลาแหวกว่ายครับ มุดลงมาครับมุดดูที่จะมุดไปไหนดูมันจะมุดไปไหน <laughs> มุดไปไหนแล้วก็ขึ้นไปครับขึ้น ครับ ท้องฟ้าเป็นของเรามันบอก จุฬาสีชมพูเป็นเหตุสังเกตได้อ้าวมุดมุดเอียงลงมาดูที่มันจะลงไหนดูดูมันดูมันจะไปไหนดูดูดูมัน